ขอต้อนรับเข้าสู่ JMpia Channel
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนมือนี้นะคะหนูกับสิพาพี่ๆทุกคนมาเบิงวิธีการล้างรถน้องไข่มุกนะคะ รถคันนี้ อยู่น้ำหนู7 ปีแล้วนะคะล้างแน่บ่ล้างแน่นะคะมือนี้ก็เลยสิมาล้างรถให้พี่ๆน้องๆเบิงนะคะให้พี่ๆ FC เบิงนะคะ อันนี้ก็ หนูผสมมาแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้หนูใส่น้ำยาล้างมาแล้วนะคะ อันนี้ก็แนวล้าง อันนี้มันเป็นแนวล้างถ้วยนะคะ แต่ว่าหนู adapt เป็น แนวล้างรถ <laughs> เดี๋ยวหนูขอไปเอาสายยางแป๊บนึงนะคะ เอาสายยางมาหดรถก่อน ผู้ใดบ้าง
บ่รู้ ชื่อ
อ๋อผู้ใด
บ่รู้
เอาแม่ผู้ใหญ่นั้นเราเป็นผู้ใด แม่ผู้ใหญ่นั้นเราเป็นผู้ใด เราเป็นผู้ใดเราอยู่บ้านเพื่อนเรา
ฮะ
ผู้ใหญ่นั้นเราเป็นผู้ใด
เออขอเล่นแค่ไหนตัด มีเปบามีสอง
นี่นะคะน้ำก็ล้างด้วยสายยางนะคะล้างอยู่หมองนี้เลยนะคะ
ฟัง
เดี๋ยวโพสต์ก่อนนะคะรถบางทีก็ดำดำเดี๋ยวสีเบิ้ง ไกลๆเบิ้งไกลๆนะคะ
นอนข้างขอทุกคนไปหาดอกมันยาวก็นอน
เอาหมดแดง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 
เออเอาคำนี้ล่ะ
รถ
มาแล้วอีนี่ล่ะ
เดี๋ยวหนูสิให้เบิ้ง before after ก่อนล้างกับหลังล้างนะคะพี่ๆทุกคน แต่ว่าตอนนี้หนูขอหัวน้ำแป๊บนึง เดี๋ยวเอาน้ำใส่อีกน้ำอันนี้มัน ฮะ
เดี๋ยวคุณได้มายังมาหัน
มารู้เดี๋ยวปิดแม่พอแง่อันนั้นเนี้ยเราอ่อนใจมุกเขียนตัวที่บันเทียนแล้ว
ผู้ใดเดี๋ยวนี้
อันนี้เดี๋ยว วนอีกก้อนนะคะ ค่อยๆล้าง ถ้าไปร้านนี้ก็50 บาท แต่ว่าถ้าล้างเองก็ฟรีนะคะ เพราะว่าไม่ได้เสีย แต่ร้านต้องจ่ายค่าล้าง เดี๋ยวถ่ายแบบ มาเบิ่งฝุ่นไกลๆ อันนี้เป็น แนวถูวิเศษนะคะ เอาบ่ออก <laughs> บ่ออก บ่ออกนะคะ ซื้อรถนี่ซื้อว่าน้องไข่มุกได้นี่ค่ะ พี่ๆทุกคน
ที่โทรมาฟัง
อัดวิดีโอ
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 ถ่ายเป็นวิดีโอ ว่าได้ถ่ายทอดสดโอ้ยหมดแดงคือหลายแถว
แม่ค่าไฟ578 70กว่าบาทนี่ล่ะ
ไฟขึ้นเต็มเนี่ยคือว่าจังซ้ำนี่
สั่งที่
รถคันนี้ก็ขี่ดีเลยสิ่งดีขี่ดี มอนดีหลายปีแล้วก็บ่ทันได้เก่า นี่บ่มีเก่าเลยนะคะ แต่ว่าหม้องนี้ก็สิ หม้องนี้ผจญภัยมาหลายกว่าหมู่นะคะ น้ำยาล้างรถเขาได้ <laughs> แนวถูเบาะมอนแหม แนวถูเบาะมอนนะคะ ผู้ใดมีแนวถูเบาะมอนดีๆก็เขาได้นะคะพี่ๆทุกคน <laughs> บ่สิได้มอนๆ อันนี้มันมีปกติมันจะมีฝาปิดหม้องนี้นะคะ แต่ว่ามันหลุดเสียนะคะ หลุดหนูขี่ไปขี่มามันก็เหี่ยเสียมันหลายปีแล้วค่ะ หล่อนไป อันนี้มันบ่ออกมันเป็นห้อยนะคะนี่ มันเป็นแบบ มีห้อยนะคะหม้องนี้มันบ่ออก อันนี้เบิ่งเดี๋ยวสิให้เบิ่ง before after ป้าดำเลย แต่ว่านี่หนู อ้าวมันออกแล้วนะคะ นี่นะคะ จากที่เมื่อกี้นี่ มันดำนะคะ ตอนนี้บ่มีแล้วนะคะ หม้องนี้มันบ่ออกเด้อค่ะ มันเป็นห้อย รถหลายปีแล้วนะคะ7 ปีแล้วนะคะ รถคันนี้7 ปีเลยนะคะ เดี๋ยวหนูสิลองเอาอัน ล้อรถจะล้างอันนี้จะเข้ากับหมักโคลนละ ล้างโซก บดเป็นคนล้างรถเป็นเด็กล้างรถ โอ้ เริ่มสะอาดแล้วนะคะ ตอนนี้ รถนี่เป็นรถแบบว่ามอเตอร์ไซค์ที่รักที่สุด เพราะว่ามีคันเดียว <laughs> เพราะว่ามีคันเดียว ก็เลยรักที่สุดนะคะ นี่จะเติมน้ำใส่จักหน่อยนะคะ ทำความสะอาดในซอกนี่นะคะ ก็เติมน้ำใส่จักหน่อย เศษขี้ดินก็สิออกมาจั่งซี้นะคะ แล้วมันก็สิสะอาด ทางนี้ก็สกปรกแรงนะคะ อันเทิงแตกหม้องนี้ก็แตก อยู่ซื่อๆก็แตก หม้องนี้คือกัน หนูงงบ่ค่ะ อยู่ซื่อๆก็แตก หนูบ่ทันได้ไปเฮ็ดอิหยังมันอยู่ หม้องนี้แตกสี่มุมเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทางนี้ก็สี่ แล้วทางนี้สอง สองรวมกันเป็นสี่ บ่ได้เฮ็ดมันแตกเลยค่ะ มันตก อันนี้มันก็ล้าง อันนี้ก็เป็นฮอยบ่ออกนะคะหม้องนี้ รถล้มนะคะหม้องนี้ รถพาด โอ้ โคตรร้อน ร้อนมาก โอ้ เอาหน้าไปใส่แบบควันสึกเลยเด้อนี่ อันนี้หมู่หนูขับมาแต่เซเว่นใหม่ๆนะคะ ได้เป็นจั่งซี้ มันก็ร้อนๆอยู่จักหน่อยนะคะ บ่จักหน่อยดอก ร้อนหลายอยู่ ร้อนหลายอยู่นะคะ อันนี้คือจั่งมันต้องมีแนวขัดนี่ล่ะ แม่นบ่ แม่นบ่ ตากล้อง มื้อนี้ตากล้องส่งว่าสิลดหุ่นบ่ปากบ่เว้า ตากล้องบ่ปากบ่เว้าแล้วมื้อนี้ เรียบร้อยนะคะ เอาผ้าอีหยังเสร็จฟางมีผ้าบ่
ผ้าขี้ริ้ว
ฮะ
ผ้าขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้วไหน
ไปกันเลย
แม่มีผ้าบ่
เอาตัวขายฟางเซ็ต
ให้มันแห้งก่อน
ให้มันแห้งก่อนค่อยเซ็ต ดอกเอามาน่ะ แม่ไปตัดหญ้ามัน
โอ้ยเรียบร้อย สะอาดไป เดี๋ยวเจอกันอีกที่ตอนที่เซ็ตรถนะคะ มันแห้งแล้วนะคะพี่ๆพอดีว่าหนูไปเฮ็ดธุระแล้วที่นี่กลับมา มันก็มืดแล้วรถหนูก็แห้งแล้ว แต่ว่ามันก็มีแบบที่ว่าเป็นคราบอยู่นะคะ ก็เลยมาเซ็ตออกจักหน่อยนะคะ อันนี้เดี๋ยวหนูสิเบิ่งนะคะนี่ก็คือล้างแล้วบ่ทันได้ขัดใส่น้ำมันอีหยังเลยนี่ค่ะ ล้างใส่แฟบซื่อๆค่ะ อันนี้นะคะกะ เบิ่งให้เบิ่งข้างล่างให้พี่ๆเบิ่งข้างล่าง กะเกลี้ยงเลยนะคะ แต่ว่าหังบ่มันบ่เดี่ยมนะคะ เพราะว่าบ่ทันได้มีน้ำยาขัดนะคะกะ จบแล้วนะคะ ถ้าผู้ใดมัก คลิปนี้นะคะ พี่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิลงคลิปใหม่ๆให้เบิ่งอีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ